เอาละฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ark Survival Evolved นะครับผม ตัวนี้ตัวอะไรคาโนวูคาโนเวโคตรเยอะเลยอะ นึกว่าแต่บาริโอนิก เป็นคาโน่ครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ในซีซั่นที่สามนะครับผม ซึ่งเป็นซีซั่นสุดท้ายก่อนที่ผมจะไปทำอาร์บูตันนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าโคตรยาก ใช่ อาร์บูตันโคตรยากเลย ผมเคยลองเล่นครั้งหนึ่งโคตรยากเลย โอเค แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย เราจะมาบอกก่อนนะผมว่าวันคลิปนี้จะไปจับตัวอะไร คลิปนี้จะไปจับตัวอะไรก็ได้ที่มันฟาร์มไฟเบอร์ได้นะครับผม ที่มันฟาร์มไฟเบอร์ได้ เช่นอีโกโนดอน ม้า อ่า สามขาว ไม่ก็สเตโกซอรัสที่เวลสูงๆหน่อยครับผม สเตโก เดี๋ยวค้าง สเตโกผมขอสักเวลประมาณร้อยแปดสิบขึ้นนะครับผม เจอสามขาวตรงนู้น สามสิบ ไม่เอาอะ ใกล้จะมืดเลยนี่หว่า ตอนนี้ตอนไหนละ ห้าโมง ห้าโมงเย็น เออ เจอทีเล็กด้วย เออ ใช่ พูดถึงทีเล็กแล้ว ผมเจอทีเล็กเลเวลสองร้อยหกสิบนะครับผม ผมจะไปจับนะผม เดี๋ยวผมจะไปจับให้ดูเลยละกันนะครับผม หลังจากที่ผมฟาร์มของได้นะครับผม ก็คือฟาร์ม โอ้ เวล โอ้โอ้โห สองร้อยแปดสิบ โห โคตรเยอะเลย โห เดี๋ยวผมต้องเก็บของให้ได้ก่อนนะผม ก็คือยาสลบนะผม ล้วนๆเลย ยังไงสติกโฮ โอ้โห yes เดี๋ยวผมขอไป save ก่อนนะผมเผื่อมันตายนะ โอเคครับมาแล้ว เราจะมาดูค่า เออเดี๋ยวผม level up นี่หว่า คิดเป็น damage แล้วกันนะครับผม damage ไปสองร้อยแล้วครับผม โอเค เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ตัวไหนวะเนี่ย มีสองตัว โอเค ตัวนี้แหละ ค่าสลบเท่าไหร่วะ ขอดูใหม่ ขอดูใหม่ ค่าสลบ โอ้โห เยอะเพียบเลยครับผม จะไหวปะเนี่ย ขอดูก่อนนะว่าค่าสลบดอกหนึ่ง ขึ้นเจ็ดร้อย โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวผมขอลองยิงก่อนนะ ขอลองยิงก่อนนะผม งั้นเดี๋ยวผมขอยิงนี้ก่อนแล้วกัน อยากรู้ว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่นะ โอเค ขึ้นมาครึ่งนึงเองอ่ะ โอ้โห คอสโบนี่ไม่ใช่ระดับกากๆด้วยนะครับผม สีฟ้านะ เออ สีฟ้า นี่มาจากถ้ำลาวาเลยนะครับผม damage ห้าร้อยกว่า โอเคครับผม กลับมากันต่อนะผม ก็ใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบ นาทีนะผม น่าจะเกือบครึ่งชั่วโมงได้มั้ง เพราะว่าผมเนี่ย คือเดี๋ยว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 คือผมต้องบอกก่อนนะผมว่าผมไปทำอะไรระหว่างที่ผม หาของนะผม คือผมเนี่ยไปลงไปลงถ้ำนะผม เพื่อเอาคูณสิบมา เพราะผมไม่มีคูณสิบนะผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำครกครับผม ซึ่งผมได้แค่สิบห้า ไม่ใช่ดิ สิบกว่า สิบประมาณสิบเอ็ด สิบสองถังเองครับผม แต่ผมโชคดีที่ผมได้ไปเก็บ artifact อันนึงครับผม ที่มันเป็น arti ไม่ใช่ artifact ดิ เป็น airdrop ครับผม supply drop นะ ที่มันมี เอ่อ ลูกดอกตั้ง สิบเจ็ดดอกนะครับผม ซึ่งบอกเลยครับผมว่าพอแน่นอน เพราะเมื่อกี้เรายิงไปนะผมก็ได้นะผมก็สิบกว่าดอกนะผม ไม่ใช่ดิประมาณแปดดอกนะ เรายิงไปประมาณแปด แปดดอกนะครับผม ก็เกือบสลบเลยนะ โอ้ชิบหายแล้วไง เดี๋ยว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  ดูตัวนั้นก่อน โอเค ตัวนั้นเวลน้อยอยู่ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอยิงไป มันหนีแล้ว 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 ผมต้องรีบไปฆ่าทีเล็กตัวนั้นก่อนนะ ต้องรีบไปฆ่าทีเล็กตัวนั้นก่อน โอเค ฆ่าได้แล้วครับผม เอาโดน เอาเดี๋ยว นี่คือมันจะหนีผมใช่ไหม อ๋อ มันหนีผม โอเค สลบยัง สลบยัง โอเค สลบแล้วครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดูศพทีเล็กตัวนั้นก่อน คือ คือแล้วก็อย่างนะผม คือระหว่างตอนที่ผมเนี่ยคือ มันก็ นี่ไง อุ้ย เดี๋ยวไม่ใช่อัล ตัวนี้มันไม่ใช่อัลฟานี่หว่า แต่ว่ามันสุ่ม drop ใช่ปะ เออ มันน่าจะสุ่ม drop นะครับผม ไอพวกหัวกะโหลกของอัลฟาเนี่ย คือมันจะมีแค่สองอันนะผม ปัจจุบันเนี่ย สลับหัวของหัวกะโหลกครับผมก็คือของไทรครับผมก็คือเป็นของตัวสามเขานะผม แต่ว่าคือผมอยากได้กะโหลกของสามเขามากกว่านะ แต่ว่าต้องหาจากอัลฟาเล็กเท่านั้น ใช่ครับผม คนฟังไม่ผิด <laughs> ต้องหาจากอัลฟาเล็กเท่านั้นแล้ว อื้อหือ ผมมีสลิป ผมครับ sleeping bag ได้อยู่นะ โอเคครับได้อยู่อันหนึ่ง ผม ผมน่าจะนอนได้อยู่มั้ง เออผมหิวอ่ะ กินเนื้อปกติก่อนแล้วกัน โอเคครับผมนอนได้ แต่ก่อนอื่นต้องขอยัดยาสลบให้ก่อนแล้วกันนะครับผมสักประมาณหกอัน โอเค เอาไปสี่อันก่อน แล้วก็นอนครับผม โอเค ตื่นมาหิวเลย ว้าวโหเพิ่งขึ้นได้แค่สามสิบกว่าเอง โอเคครับผม งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัดไปช่วงที่มันเกือบได้เลยนะครับผม ตัดเลย โอเคฮะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับผมสำหรับสเตโกซอรัสนะครับผม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขอกินเนื้อปกติแล้วกัน ซึ่งบอกแล้วผมว่าเสียดายนะ ที่มันมีมีตัวแมงป่องอะมาโจมตีนะ เอาไว้เดี๋ยวมันออกทางนี้ก็ได้นี่หว่า คือ คือมันมีตัวแมงป่องมาตีนะ มันก็เลยเสียค่า Taming Effect ไปทั้งหมดสามสิบเลเวลครับผม ไม่ใช่ดิ เออ เสียไปทั้งหมดยี่สิบ แต่ว่าเลเวลที่ได้ก็ลดนะผม จากตอนแรกประมาณจะเป็นร้อย เอ่อ ร้อยเท่าไหร่วะ อ่า สี่ร้อยสามสิบสี่ สี่ร้อยสามสิบห้า นะครับผม ก็เปลี่ยนมาเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยเจ็ด นะผม เค stamina ก็ถือว่าดีอยู่นะผม เดี๋ยวผม พัง โอเค เดี๋ยวผมจะขอเป่านี้ไว้ก่อน แล้วผมจะพาทุกคนไป ไปดูที่ที่ฟาร์มเบอร์รี่ได้ดีที่สุดนะครับผม สำหรับผมนะ โอเค โอเคนะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วผม แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผมรอสเตโกผม teleport มาก่อนนะ โอเค โอเค ผมว่าคลิปหน้าเนี่ย ผมว่าเราน่าจะต้องไปจับตัวที่สามารถล่องหนได้แล้วละมั้ง เพราะว่าตอนนี้คือ ชุดเกราะเนี่ย คือผมจะเริ่มใช้ชุดเกราะคิตินแล้วนะครับผม เพราะว่าชุดเกราะคิตินเนี่ย ถือว่าเป็นชุดเกราะที่ดีค่อนข้างระดับหนึ่งครับผม หาง่ายด้วยนะผม หาง่ายทำง่ายก็คือเราแค่ไปจับหมาป่านะผม จับหมาป่าหรือเสือหรือตัวอะไรที่ก็ได้ที่มันสามารถฟาร์มไคตินได้นะผม ชิติน เออ ใครเรากินเนื้อก่อน กินไป ซึ่งมันหาง่ายจากถ้ำที่มีชื่อว่า Of the Crypt นะผม เป็นถ้ำ เป็นถ้ำกลางแมปก็ที่มี ที่มีตัวอะไรวะ เออ ที่มีตัวเมกาโลนะครับผม โอ้ดูดิ ฟาดทีแหลกเลยนะครับผม แต่ว่ามันไม่เหมือนกับคอยาวนะผมที่แบบว่าเราจะสามารถฟาดได้เยอะๆ เพราะว่ามันตัวหางมันไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะครับผม ดูดิ โห โคตรเยอะนะผม แล้วก็อย่างนะ stamina ดีด้วยนะครับผม ก็เลยจับมานะ เพราะว่าตัวไหนที่มันไม่มี มี stamina น้อยๆเนี่ย มันจะถือว่าแบบเดินเดินแป๊บๆก็เหนื่อยนะครับผม โอเคโอ้โห โหไปอัพแล้วผมขออัพ speed แล้วกันนะครับผม โอ้โห หูแป๊บเดียวได้มาเยอะโอ้โหอันนี้ด้วยเอา โหไปจับม้าลายได้นะเนี่ย ดูดิโห นี่โคตรเยอะเลย ได้เยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องไปจับตัวนั้นแล้วไง ไงผมจะต้องไปจับทุกแมงมุมแล้วล่ะครับผมเพราะว่า มันล่องหนได้นะ เอ้ยเดี๋ยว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 ผมลืมนี่หว่าแค่เราไปจับแค่แมงป่องก็ได้นี่หว่าเออผมลืมผมลืมไปนะครับผม โหตัวหนักเลยครับผม คือผมไปจับแค่แมงป่องแล้วก็เอาแมงป่องไปจับแมงมุมก็ได้นี่หว่าเออเพราะว่ามันก็ล่องหนเหมือนกันนะครับผม โอเคแต่เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมค่อยมาทำนะกันทำคลิปแล้วกันนะครับผม โอเคตอนนี้เราก็มีอาหารหลักกินไว้แล้วก็คือนี่นี่แหละ <laughs> ใครจำได้ครับผมไอซีซั่นที่สองเนี่ยคือผมกินแต่แครอทนี่แหละเป็นหลัก มันหาง่ายไงนี่ไงดูดิโห ดูดิโคตรช้า แต่ว่าสีสวยด้วยนะครับผมสีโคตรใสอะ นี่แหละคือสีที่ผมตามหามานานนะผม แครอท โอ้ย เดี๋ยวนะคุณดูดิตรงนี้มันขึ้นเร็วมากครับผม เนี่ยที่ผมบอกว่าทำไมตรงนี้มันเป็นจุด ที่เหมาะมากสำหรับการฟาร์มเบอร์รี่นะครับผม ก็แบบนี้นี่แหละโคตรเยอะแป๊บเดียวแป๊บเดียว มันก็ขึ้นแล้วครับผม โอเค อือหือ โอเคเดี๋ยวผมจะขอกลับไปที่บ้านผมก่อนนะครับผม ไม่ใช่ว่าบ้านหรอกเป็นที่พักพิงชั่วคราวนะครับผม มีบาริโอนิกส์ตรงนี้ สำหรับสเตโกเนี่ยคือผมจะให้อยู่ตรงนั้นเลยนะครับผมเหมือนกับตัวคอยาวนะที่ผมจะไม่มีทาง ที่ผมจะไม่พามันกลับบ้านหรอกเออ <laughs> แล้วตอนนี้คือผมยังคิดไม่ออกไงว่าจะสร้างบ้านตรงไหนแต่ที่รู้ๆก็คือต้องสร้างบ้านใกล้แหล่งเหล็กนะครับผม เนื่องจากว่าผมไม่ได้มีตัวที่มีน้ำหนักเยอะขนาดนั้นนะผมที่จะไว้ฟาร์มเหล็กนะ โอเค โอ้โห ตัวนกมีหรือเปล่าไม่มีอะ ที่ได้เลย ดุนได้มาพันห้าโคโคตรเยอะครับผม พันห้านี่เยอะมากนะ โอเค งั้นเอาเป็นว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผมและสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมมาดูกันว่าคลิปหน้า ผมจะจับแมงป่องกับแมงมุมได้หรือเปล่านะผมก็บ๊ายบาย